ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ KwangInspire ไลฟ์นะคะ วันนี้เราจะมาพาชมบรรยากาศแคมป์กันนะคะทุกคน อันดับแรกเช็คภาพเสียงก่อนว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วบอกกวางด้วยนะจ๊ะว่าภาพชัดเสียงชัดไหม โอเคได้ยินเสียงชัดไหมคะ ชัดนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้นะคะ ทุกคน ได้ดูไหมคะ ได้ติดตามหน้าเพจไหมคะ ว่าเราจะมีแคมป์กันในวันพรุ่งนี้ แคมป์รักตัวเองให้ถึงจิตวิญญาณเนาะ วันนี้กวางจะพาชมบรรยากาศ การอบกอดของธรรมชาตินะคะ หรือว่าสถานที่ที่เราจะมาจัดแคมป์กันในวันนี้นะให้ทุกคนได้ดูก่อนว่าตรงนี้คือสระว่ายน้ำนะใหญ่มากๆเลยนะคะ มีภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วบอกกวางด้วยนะว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าเนาะ โอเค วันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันเปิดแคมป์ในวันแรกของเราเนาะ แคมป์รักตัวเองให้ถึงจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงกวางใช่ไหมคะ เดินตามมานะ เดี๋ยวกวางจะพาทุกคนมาดูว่า ความ ที่เราเลือกตรงนี้ทำไมเราต้องเลือกที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่มันธรรมชาติยังไงบ้าง เดี๋ยวตามมาก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ กวางกำลังพาทุกคนจะเดินไปในที่หนึ่งที่เราจะทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็คือ เป็นห้องสมุด ใช้คำนี้ได้ไหม ก็คือห้องสมุดของจิตวิญญาณนะคะ เป็นห้องสมุดของจิตวิญญาณ เราจะพาทุกคนไปดูว่า เราแคมป์เรามีอะไรบ้างเนาะ นอกจากทุกคนได้มาแล้วเนี่ย ได้มาเที่ยวใช่ไหม ทุกคนได้มาเที่ยวด้วย ไม่พอนะคะ ทุกคนได้กลับมา เขาเรียกว่ารู้จักตัวเอง คือจุดประสงค์ของแคมป์ที่กวางจัดเนี่ย แคมป์รักตัวเองถึงจิตวิญญาณ จุดประสงค์ที่แท้จริงเลยก็คือ อยากให้ทุกคนนะคะ กลับมาเรียนรู้จักตัวเองจริงๆ เพราะวันนี้ที่เรายังรักตัวเองแบบไม่พอดีอ่ะ มันทำให้ตัวเราเดือดร้อนนะคะ ทำให้เรามีความทุกข์ที่ฟรีๆ ทำให้มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน หรือว่าความรักเนาะ ทุกคนเดินมาแล้วก็จะค่อยๆพูดไปด้วยกันนะคะ แอบดูก่อนว่า ทุกคนพิมพ์อะไรมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อู <laughs> สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยใช่ไหม ใช่แล้ว วันนี้เรา เป็นวันเปิดแคมป์นะ จริงๆเราแอบมาก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อน เห็นอยู่ข้างหลังไหม จึงตึ้งตึ้งตึ้ง วันนี้เราแอบมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นวิวก่อนว่าพรุ่งนี้เราจะเปิดแคมป์มีอะไรบ้าง แล้วก็พิเศษมากเลยเนาะ จริงๆแคมป์รุ่นแรกเนี่ยกวางบอกเลยว่าคุณ กำไรสุดๆนะคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแค่ที่พักเนี่ย หรือเพราะว่ากวางจัด3วัน2คืนใช่ไหม แค่ที่พักอ่ะ คุณก็ได้ไปเหมือนฟรีๆแล้ว แถมยังได้บรรยากาศที่ดี ได้ทำเวิร์กช็อปการรักตัวเอง แล้วก็กลับมารู้จักตัวเองอีก คือไม่รู้จะคุ้มในคุ้มในคุ้มขนาดไหนเนาะ เพราะนั้นใครที่มารุ่นแรกเนี่ยกวางแบบ ขอบคุณหัวใจคุณจริงๆ แล้วคุณแบบแม่นยำมากนะคะ ในการเลือกรุ่นแรกนะ ส่วนใครที่ ลงรุ่นแรกไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันจัดวันที่ 5-7 ใช่ไหม เราสามารถลงรุ่น2ได้นะคะ รุ่น2ตอนนี้ที่ plan ไว้ตอนนี้นะ วันที่ 10-12 สิงหา มันอาจจะมีหรือถ้าใครอยากพาคุณแม่มาด้วยก็ได้นะเดี๋ยวเราอาจจะจัดโปรเจกต์อะไรบางอย่างอาจจะจัดกิจกรรมพิเศษสำหรับเชื่อมความสัมพันธ์แม่ลูกดีไหมใครสนใจอยากพาลูกๆมาด้วยหรือว่าตัวเองเป็นแม่ก็ได้หรือว่าตัวเองเป็นลูกแล้วอยากจะพาคุณแม่มาด้วยก็ได้นะคะกวางจะมีกิจกรรมที่ทำให้คุณได้เข้าใจตัวเองพอคุณเราเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยหรือรู้จักตัวเองแล้ว เราจะเข้าใจ หรือมีความสัมพันธ์ที่ดีในบ้านมีความสัมพันธ์ที่ดีนอกบ้าน บ้านหลังนั้นก็ไม่ใช่บ้านอะไรนะคะแต่คือบ้านของใจใช่ไหมจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินตามกันมาก่อนนะคะเอ๊ะทำไมเข้าไลฟ์คนอื่นไปแล้ว ชึบ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปห้องสมุดนะคะที่เราจะทำกิจกรรมกัน ในการ รู้จักจิตวิญญาณของตัวเอง มีน้องอายังยังไม่มีนะจ๊ะยังไม่รีบนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่น้องนี่มันปุง <laughs> นี่เป็นพุงนะคะไม่ใช่น้อง <laughs> พี่อู๋น่ารักจัง เดี๋ยวถ้ามีน้องเดี๋ยวจะให้พี่อู๋มาช่วยเลี้ยงนะ <laughs> โอเคตอนนี้ทางเดินของเรานะคะกำลังจะเดินไปที่ห้องสมุดของจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งห้องสมุดตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ในการศึกษาจิตวิญญาณของเรานะคะหรือว่า นี่คือเส้นทางแล้วหยุดก่อน ชึบนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเส้นทางที่เราจะเดินเข้าไปรู้จักตัวเอง เราจะเดินเข้าไปอ่านหนังสือที่ชื่อว่าตัวเราเองนะคะในนี้เนี่ยในห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่เราใช้ทำเวิร์กช็อปหนึ่งที่ชื่อว่าการศึกษาหรือว่าเดินทางเข้าสู่ห้องสมุดของจิตวิญญาณ ก็คือภายในจิตใจของเรานั่นแหละว่าที่ผ่านมาเนาะถ้าใครเข้าใจในเรื่องของ ภพชาติหรือเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยหรือเข้าใจว่าเฮ้ยเรามาที่เนี่ยเรามีองค์ความรู้หรือมีอะไรบางอย่างที่ติดตัวเรามาอยู่แล้วอะ เรามีสิ่งที่ติดตัวเรามาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ประสบการณ์หรือความเข้าใจอะไรหลายอย่างในด้านจิตวิญญาณเนาะแต่เราไม่เคยที่จะเข้าไปศึกษาตรงนั้นเลยเราไม่เคยที่จะเปิดห้องสมุดนั้นแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาเลย ห้องสมุดนี้นะคะที่กวางจะใช้เป็นสถานที่หนึ่งที่จะทำเวิร์กช็อปให้ทุกคนได้ค่อยๆเปิดประสบการณ์ทางด้านจิตวิญญาณแล้วให้ทุกคนรู้ว่า ความรู้เนี่ย ในด้านจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นสิ่งที่ฟรีนะคะเป็นของธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็มีอยู่แล้วในธาตุของธรรมชาติ ที่รายล้อมรอบตัวเรานี่แหละ ทั้งเพื่อนร่วมชีวิตของเราหรือว่าเพื่อนมนุษย์ของเราหรือว่าเนี่ยน้องต้นไม้ใบหญ้า น้องนกต่างๆเนี่ยก็คือธาตุธรรมชาติทั้งหมดเนาะการที่เรากลับเข้ามาเรียนรู้จักตัวเองมันเหมือนกับว่าเราได้เปิด ให้เราได้รู้จักธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งเหมือนกันแล้ววันนั้นแหละเราจะมีความเมตตาต่อตัวเองและเราสามารถรักคนอื่นได้อย่างไร้เงื่อนไขนะคะทุกคนอ่ะเดินมาข้างในเป็นยังไงบ้าง คิดถึงเสมอค่ะโอกาสมาเหมาะเดี๋ยวไปแจมค่ะมาเลยเนาะถ้าเดือนหน้าพี่อู๋ว่างมาเลยนะคะจองไว้เลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้คือ <laughs> คนจองเร็วมากนะ รุ่นแรกก็เต็มไปแล้วนะคะเดี๋ยวรุ่น2เนี่ยเราเปิดตอนนี้ก็มีคนจองรุ่น2มาแล้วด้วยนะคะใครสนใจก็ รีบมาจองเลยนะคะทุกคน อันนี้เขาน่าจะเพิ่งทำความสะอาดไป นี่คือพื้นที่ที่เราจะทำกิจกรรมกันนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะมีลานกว้างๆตรงนี้นะคะจะมีโต๊ะแล้วก็มีโซฟาเบดเห็นไหมตัวเนี้ยที่เราจะได้นั่งกันแบบผ่อนคลายแล้วก็ค่อยๆเปิดประสบการณ์จิตวิญญาณแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์จิตวิญญาณด้วยกันเนาะอันนี้คือหน้ามืดหรือเปล่า โอเค ให้ทุกคนได้ดูก่อน แล้วข้างในนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมเหมือนระบายสีมีหนังสือมากมายแล้วก็มี เกมบอร์ดเกมมากมายนะคะที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากตัวเองซึ่งกวางก็เตรียมของตัวเองมาแล้วนะก็คือWe are oneness นั่นเองคือศึกษาได้เรียนรู้การเป็นหนึ่งเดียวเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติได้ยังไงเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับ ธาตุทั้งสี่ในตัวเราได้ยังไงนะคะเราจะเป็นอิสระจากทุกสรรพสิ่งได้ยังไงถ้าเราไม่เรียนรู้จักถูกไหมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเป็นอิสระได้เนี่ยเราต้องรู้จักสิ่งนั้นก่อนเราจะวางใจได้แล้วก็ต้องรู้จักและรู้จริงกับสิ่งนั้นก่อนเหมือนกันกับความรักหรือว่าการที่เราจะมีประสบการณ์ทางด้านความรักของจิตวิญญาณเนี่ยหรือรักยังไงให้ถึงจิตวิญญาณคือการที่เราค่อยๆเดินทางเปิดหนังสือที่ชื่อว่าตัวเรา อ่านทีละเล่มอ่านทีละใบอ่านทีละบท พอเราค่อยๆเรียนรู้และอ่านไปเรื่อยแบบนี้ค่ะจะทำให้เรายิ่งเป็นอิสระจากตัวเราจากความคิดของเราจากความทรงจำของเราจากความรู้สึกของเราจากอะไรก็ตามที่มันประกอบขึ้นมาแล้วเราคิดว่าเป็นเรา แต่ความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดก็ได้ความจริงมันอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่เราคิดก็ได้ ความจริงมันอาจจะไม่เหมือนสิ่งที่เรารู้สึกก็ได้นะคะนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะมาเดินทางแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันนะคะทุกคนมีใครมีคำถามพิมพ์บอกกวางได้เลยนะคะ <laughs> คิดถึงเสมอคิดถึงเช่นกันนะคะ ข้างในนี้ ที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้คือธรรมชาติแบบล้อมรอบเลยนะ ต้นนี้อะไรต้นอะไรน่ารักจัง แล้วก็เราจะมีกิจกรรมหนึ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือพาทุกคนเหมือนทำสมาธิเนาะคือเชื่อมต่อกับธาตุธรรมชาติ เป็นสมาธิที่เราไม่จำเป็นต้องนั่งก็ได้เป็นสมาธิที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็คือการเดินเพราะปกติเราเดินอยู่แล้วใช่ไหมคะเราเดินไปทุกที่อยู่แล้วทั้งในบ้านนอกบ้านหรือพื้นดินไหนก็ตามเราก็จะเหยียบเพื่อเดินไปณจุดใดจุดหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวิถีที่กวางจะพาทุกคนได้ทำสมาธิก็คือวิถีในการเดินนะคะแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าสมาธิเนี่ยไม่ต้องรอนั่งก็ได้ให้มันเกิดขึ้นได้ ชีวิตประจำวันของเราในทุกขณะในชีวิตประจำวันของเราเนาะใครที่มาในแคมป์นะคะก็จะมีกิจกรรม ในวันที่2เนาะคือเราจะพาเดินไปสัมผัสกับธาตุธรรมชาตินะคะให้ธาตุสี่ของเราเนี่ยสัมผัสกับธาตุสี่ของธรรมชาติแล้วเราจะรู้เลยว่าเราคือหนึ่งเดียวกันยังไงนะโอ้โหแต่ละกิจกรรมนะไม่ได้เพื่อใครเลยนะคะเพื่อตัวเราเองได้คลีนหรือว่า ให้สิ่งที่มันติดค้างในทุกธาตุของเราเนี่ยให้มันเบาสบายให้มันเป็นอิสระให้มันได้พบเจอธาตุแท้ ธาตุแท้ที่เป็นของบริสุทธิ์จริงๆไม่ใช่ธาตุแท้ที่เราคิดว่าแท้แล้วเราก็ปรุงแต่งขึ้นมาไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่มันคือการพาทุกคนกลับเข้าสู่ธาตุแท้จริงๆแบบยอมรับธาตุแท้ของตัวเองธาตุแท้ของธรรมชาติเมื่อคุณยอมรับธาตุแท้ของตัวเองได้คุณยอมรับและสัมผัสกับธาตุแท้ของธรรมชาติได้เนี่ย คุณหยิบจับอะไรมันก็ง่ายมันก็โฟลว์เพราะว่ามันจะไม่ถูกขัดไปด้วยความไม่รู้ถูกขัดไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ที่มันติดเกาะเป็นหินปูนติดอยู่ตรงนั้นนะคะ <laughs> จะได้แบบเป็นอิสระนะจะให้ทุกคนสัมผัสธรรมชาติเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็น ผืนหญ้านะคะผืนดินต้นไม้อากาศ ทั้งธาตุดินน้ำแล้วก็ไฟลมคุณจะได้สัมผัสมัน ในการมีชีวิตอยู่ ขณะที่คุณมาแคมป์นี้พอคุณได้รู้จักแล้วในแคมป์นี้สัมผัสแล้วในแคมป์นี้คุณใช้มันได้ทั้งชีวิตอะ คือแคมป์นี้ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะคุ้มขนาดไหนนะคะเพราะว่ามันไม่ได้พูดถึงแค่ตอนที่คุณมา ถ้าพูดถึงแค่สถานที่ที่ไปเที่ยวเนี่ยมันเที่ยวที่ไหนก็ได้เนาะ แต่การที่เราได้มาเที่ยวได้มา refresh ตัวเองได้มา retreat คือ ศิโรราบต่อธรรมชาติจริงๆอะ ธรรมชาติที่เรียกว่าตัวเราธรรมชาติที่เรียกว่าดินน้ำไฟลม การที่เราได้ทำแบบนี้สักครั้งอะค่ะมันจะเป็นประสบการณ์ในการตื่นรู้ที่เราจะน้อมนำไปใช้ได้ทั้งชีวิตของเราตั้งแต่วันที่เราเข้าใจและรู้จักจนวันที่เรา ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วมันคุ้มขนาดนั้นนะอันนี้พูดเหมือนแบบเหมือนเวอร์มันขายเวอร์นะคะแต่มันคือสัจจะมันคือความจริงนะอยากให้ คุณมาเลยมาลองดูสักครั้งแล้วคุณจะรู้ว่า ทุกแคมป์ที่กวางจัดตั้งขึ้นหรือกวางตั้งใจที่จะสร้างขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีเราสร้างขึ้นมาแต่มันมีเหตุมันมีสิ่งที่ เรามองเห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์อย่างไรเราจึงสร้างสิ่งนี้แล้วก็สร้างสรรค์ทุกเวิร์กช็อปทุกประสบการณ์ทุกบทเรียนให้กับทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้จริงๆนะแล้วก็ที่เรียนรู้เนี่ยไม่ได้มารู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะแต่เรียนรู้จักคนนู้นนะคะคนที่ชื่อว่าตัวคุณเองนั่นแหละนะจ๊ะ มีใครมีคำถามอะไรพิมพ์บอกกวางได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่สมพร เราจะพาไปตรงจุดที่เดินนิดนึงไหมตรงแม่น้ำ หรือว่าออกทางนี้ได้อ๋อนี่มันไกลเกินไป ที่กวางเลือกที่นี่อ่ะมีเหตุมีสาเหตุเหมือนกันนะคะอุ้ยหยุด ที่กวางเลือกที่นี่นะคะก็เป็นอย่างหนึ่งที่กวางเลือกเพราะว่าเป็นจังหวัดบ้านเกิดกวาง นั่นก็คือจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองนะคะเราจัดกันที่ปราจีนก็คือบ้านเกิดกวางเอง ใครที่มาที่นี่ก็เหมือนมาที่บ้านของกวางเนาะการที่คุณมาที่บ้านเกิดของกวางเนี่ยหรือบ้านของหัวใจของกวางกวางก็จะเปิดให้คุณเรียนรู้จักทั้งหมดในบ้านหลังนี้แล้วขณะที่แขกที่มาเยือนบ้านหลังนี้ ก็จะได้เปิดใจเปิด หัวใจให้กว้างนะคะเพื่อจะสัมผัสประสบการณ์ทางด้านจิตวิญญาณประสบการณ์ในการตื่นรู้จิตวิญญาณ เนาะใครที่มาเนี่ยก็ ดีใจกับตัวคุณด้วยนะคะ เหมือนเรากำลังพูดกับตัวเรา ที่อยู่ในไลฟ์นะคะว่าถ้ามีโอกาส ก็มารู้จักตัวเองนะถ้ารู้จักตัวเองเมื่อไหร่แล้วคุณจะเริ่มรักตัวเองจริงๆในแบบที่ไม่ได้รักแบบผิดๆเพราะทุกวันนี้จริงๆเรารักตัวเองมากเกินไป มากในแบบที่เราหลงไปเลยมากจนเราก็ โดนกระชากไปเนาะคือเรารักตัวเองมากเราจึงมีความโกรธเกลียดมากเราจึงมีความเปรียบเทียบมาก เราจึงมีการแบบพยายามมากนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักแบบ ไร้เงื่อนไขรักแบบเบาๆสบายๆหรือรักให้ถึงจิตวิญญาณเนี่ยจะเป็นรักในรูปแบบที่ทำให้เราไม่เป็นทุกข์ นั่นแหละคือรูปแบบที่เราจะพูดกันในแคมป์นี้เนาะ มีใครมีคำถามอะไรถามได้เลยนะคะ สวัสดีพี่สมพรนะคะบรรยากาศร่มรื่นใช่คือรอบข้างนี่ก็ร่มรื่นมากๆนะคะ เจ้าหญิงเหรอน่ารักจังขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆทุกคนอาจจะแบบ <laughs> ชอบพี่อูทักว่ามีน้องหรือเปล่า กวางแค่อ้วนขึ้นนิดเดียวเอง กวางแค่กระปุกลุกขึ้นนิดเดียวเองอ่ะพี่อู <laughs> เราพาทุกคนเดินดูตรงนู้นตรง ที่เราจะไปเดินทางสมาธิสัมผัสธาตุแท้ของธรรมชาติกันนะคะ เพราะเวิร์กช็อปเรามีเยอะมากแล้วก็อาหารที่นี่อร่อยมากแบบ พูดแล้วหิวเลยอะ <laughs> ก็จะบอกว่าอาหารที่นี่นะคะอร่อยมากๆมีแบบอาหารแบบ signature หลายอย่างเนาะใครที่มาแคมป์ก็จะได้ทานอาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆพักในบรรยากาศที่ดีลายล้อมไปด้วยอ้อมกอดของภูเขาต้นไม้เสียงนกเห็นไหมได้ยินเสียงนกไหมคะเสียงนกใบหญ้าอากาศที่บริสุทธิ์เนาะ มันคือ complete อะ คือสถานที่เนี้ยที่กวางได้นะมาจากการที่กวางแบบตั้งจิตไว้อยู่แล้วว่ากวางปรารถนาที่จะจัดประสบการณ์แบบไหนให้กับทุกคนอยากให้ทุกคนได้สัมผัสธรรมชาติยังไงบ้างแล้วที่นี่มีทั้งหมดที่กวางแบบตั้งไว้เลยอะนี่คือแบบ ธรรมชาติจัดสรรจริงๆนะคะทุกอย่างคือจัดสรรมาทั้งหมดแล้วเนาะเพื่อที่เราจะและที่สำคัญคืออยู่ในบ้านเกิดกวางด้วยไม่ต้องไปไกลนะคะ อยากให้ทุกคนกลับมาจริงๆกลับมารู้จักบ้านหลังนี้นะที่ชื่อว่าตัวเอง เราจะพาทุกคนเดินแป๊บนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปกินข้าวกัน สวัสดีพี่ฝนนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงกวางชัดใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็น ลำธาร นะคะ สวยมากเลยอ่ะ พี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อนี่น่าจะ นี่คือทางที่เราจะเดินไปเพื่อที่จะสัมผัส กับธรรมชาตินะคะดินน้ำไฟลมเนาะ ใครที่ลงทะเบียนรอบนี้ไม่ทันนะคะก็ สามารถลงทะเบียนรุ่นถัดไปได้นะทุกคน รุ่นถัดไปเหมือนที่กวางบอกกันแหละว่ารุ่นถัดไปนะคะอาจจะ จัดในคือตอนนี้โปรแกรมของกวางที่กวางตั้งใจเลยนะคือตั้งใจจะจัดทุกเดือน แต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่าในเดือนนั้นน่ะกวางว่างไหมแล้วก็พี่ๆที่ลงทะเบียนมาว่างหรือเปล่าเพราะว่าก่อนที่เราจะระบุวันเนี่ยเราจะคุยกับพี่ๆทุกคนก่อนที่ลงทะเบียนมาแล้วว่า โอเคพี่ว่างไหมคะว่างวันไหนอะไรเงี้ยเราก็จะได้มาเจอกันแล้วก็อยากให้ทุกคน เบาสบายใจที่สุดในทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมอยู่แล้วแต่ว่าเวลานั้นน่ะมันต้องเกิดจากการระบุของคุณก่อนคือคุณต้องเลือกให้ตัวเองก่อนถ้าคุณไม่เลือกให้กับตัวเองก็ไม่มีใครเลือกให้กับเราแล้วถูกไหมคะเพราะชีวิตเป็นอย่างนั้นธรรมชาติเป็นแบบนั้น เราคือผู้เลือก ทุกเมล็ดพันธุ์ที่หยอดและเราก็เป็นผู้รับผลทุกผลที่เราหยอดนั่นแหละนั่นคือระบบของธรรมชาติเนาะแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในแคมป์นี้นะคะ เดินต่อใครมีคำถามอะไรถามได้นะคะ หรือใครสนใจสอบถาม ลงทะเบียนในรุ่นถัดไปเนาะเดี๋ยวกวางจะให้โปรโมชั่นไว้ในไลฟ์นี้เดี๋ยวกวางพาทุกคนเดินก่อน นี่เห็นไหมดูดิมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่นมากจริงๆค่ะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะลึกไป ชึบ โอเคนะคะวันนี้ก็ถือว่าพาทุกคนมา ดูระดับหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ บรรยากาศตรงนู้นนะคะจนมาถึงตรงนี้นะจริงๆแล้วมันมีอีกมากมายนะคะที่นี่เป็นพื้นที่ที่ใหญ่โตมากๆแล้วก็มีร้านอาหารที่แสนอร่อยมากๆซึ่งเดี๋ยวกวางจะไปทานหลังจากนี้เนาะเราอาจจะได้คุยกันมากขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวรอพี่ๆใครที่มารุ่นหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของใจนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิดของกวางด้วยแล้วก็ทุกคนก็จะได้รู้จักบ้านของใจของตัวเองด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจแคมป์นี้เนาะแคมป์รักตัวเองให้ถึงจิตวิญญาณรุ่นที่2เพราะรุ่น1เนี่ยเราเปิดแล้ววันที่5ถึง7ใช่ไหมคะรุ่นที่2ตอนนี้เราปักไปที่วันที่ เท่าไหร่นะ10ถึง12นะคะก็คือ3วัน2คืนสิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้ที่พักนะคะที่พักที่นี่เลยนะคะกวางจองที่พักให้ ได้รับอาหารเช้าทุกมื้ออยู่แล้วแล้วก็วันที่2เนี่ยกวางจะเลี้ยงอาหารของคุณนะคะคือมื้อกลางวันกับมื้อเย็น แล้วก็ เราจะมีเวิร์กช็อปกันนะคะมีการเรียนการสอนนะคะมีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ แล้วสำคัญที่สุดก็คือมันจะมีเวิร์กช็อปหนึ่งที่ทำให้คุณได้กลับมาเรียนรู้จักจิตวิญญาณของคุณหรือว่าเปิดหนังสือที่ชื่อว่าตัวเอง เดินทางเปิดห้องสมุดของจิตวิญญาณนะเพื่อที่จะขัดเกลาฝึกฝนแล้วก็จะได้สิ่งที่มันเหมาะสมเฉพาะเจาะจงของคุณเนี่ยกลับไปฝึกฝนตัวเองนะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะการที่เรามีเพื่อนที่ปฏิบัติหรือฝึกฝนจิตวิญญาณด้วยกันเนี่ยแล้วเรามาสะท้อนซึ่งกันและกันอย่างบริสุทธิ์เนี่ยมันจะสามารถไปต่อทางด้านจิตวิญญาณได้เร็วขึ้น ไปต่อในการรักตัวเองพอเรารักตัวเองได้ถึงเต็มศักยภาพแล้วนะ เราจะสามารถฉายศักยภาพเต็มสูบได้ทุกที่ได้อย่างเช่นเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้มีอารมณ์ที่ดีขึ้นได้เราจะมีการเงินการงานที่ดีขึ้นได้ สำคัญที่สุดคือทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะทุกอย่างเนี่ยจะวงล้อชีวิต8ด้านเนี่ยจะถูกหมุน และเจริญขึ้นแบบนี้ย้ำๆซ้ำๆนะคะถ้าเราเข้าใจสัจจะและเราเดินไปตามสัจจะเนี่ยยังไงมันก็ดีกว่าการที่เราไม่เข้าใจอะไรเลยแล้วก็หยอดเมล็ดพันธุ์โดยไม่รู้ว่าเราหยอดอะไรลงไปถ้าเราต้องมารับผลแบบนี้ย้ำๆซ้ำๆเนาะใครที่เจอประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีย้ำๆซ้ำเจอประสบการณ์การเงินไม่ดีย้ำๆซ้ำประสบการณ์อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันย้ำจนไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่จบสักทีอะ ให้มันมาจบ จากการรู้จักตัวเองในค่ายนี้นะคะใคร มาแคมป์นี้ในรุ่นที่2ก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะพิมพ์ CF 9999 นะคะแล้วคุณมาเจอกันได้ในรุ่นที่2เนาะใครที่เวลาว่างหรือไม่ว่างวันไหนก็แจ้งเราได้เลยเนาะสามารถสอบถามเพิ่มเติมไปที่ LINE @KwangInspire นะคะทุกคนใครสนใจก็มาเจอกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวนิดนึงแล้วก็จะบุยบุยแล้ว เดินอีกนิดนึงไหม ตรงนั้นเป็น ป่า เสียงนกแบบ สุดๆ ใครสนใจ CF 9999 ได้เลยนะคะ ให้โปรโมชั่นสำหรับไลฟ์นี้แล้วก็ในรุ่นที่2เนาะ ดูสิ คือไม่รู้จะธรรมชาติยังไงแล้วนะคะ สุดๆ จ้า น้องนก <laughs> อยากพูดอยากคุยน้องนก ดูสิ โอ้โห สุดๆอะอิ่มเอมเนาะ จริงๆแค่เราได้เดินมาแล้วก็ได้เห็นธรรมชาติรายล้อมรอบตัวเราแบบนี้ค่ะ มันก็รู้สึกอิ่มเอมหัวใจแล้วเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ ใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมในแคมป์นี้เนาะหรือว่าอยากจะจองสิทธิ์ให้ตัวเองไว้ในรุ่นถัดไปนะคะ หรือว่าอาจจะรุ่น2ไม่ทันก็จองรุ่น3รุ่น4ได้เลย คือสามารถบุ๊กล่วงหน้ามาได้เลยนะคะ เราจะจัดสรรเวลาที่เหมาะสมกับทุกคนในแคมป์เนาะแล้วก็มาเจอกันได้ทั้งที่พักที่วางบอกได้ทั้งที่พักด้วย อาหารบรรยากาศที่ดีเวิร์กช็อปที่ทำให้รู้จักตัวเอง ไม่รู้จะคุ้มขนาดไหนแล้วนะคะ ปกติเราก็เที่ยวอยู่แล้วเนาะแต่เราใช้เงินที่เที่ยวเนี้ยเพียงแค่บรรเทาความทุกข์ในใจ เพียงแค่ ทำให้เรารู้สึกเหมือนจะดีขึ้นอะ แต่การที่เรา ลงทุนกับแคมป์จิตวิญญาณเนี่ยหรือว่าแคมป์การรักตัวเองถึงจิตวิญญาณจะทำให้เราเองได้ผ่อนคลายด้วยแล้วก็ได้กลับมาเรียนรู้จริงๆและยอมรับความจริงพร้อมที่จะไปต่อในแบบที่มีองค์ความรู้มีปัญญาในการเดินทางแล้วก็เป็นอิสระจากความทุกข์ไม่ต้องเสียเวลาทุกข์ฟรีนะคะใครสนใจ CF 9999 นะคะแล้วก็เจอกันในแคมป์นี้รุ่นถัดไปนะคะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมทักไลน์นะคะ จิ้ง ดิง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 เฮ้ มีคอมเมนต์เหรอ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋มอยากมาเลยพี่ปุ๋มนี่บ้านเกิดกวางเองค่ะที่ปราจีนบุรี มาเลยแคมป์นี้พิเศษมากๆเลยแล้วเราอัปเกรดสุดๆอัปเกรด บอกเลยว่าอัปเกรดทุกมิติ <laughs> เพราะว่าคือทุกคนติดตามกวางมานานยิ่งติดตามกวางมานานแล้วเนาะจะรู้ว่าทุกกระบวนการหรือทุกคอร์สที่กวางถูกพัฒนาขึ้นเนี่ย มันไม่ได้พัฒนาขึ้นมาแค่ว่าเราไปเรียนรู้ทฤษฎีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กวางถ่ายทอดเนี่ยคือระดับของประสบการณ์ คือการตื่นรู้ผ่านประสบการณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะสามารถตอบได้ทุกมิติทางด้านจิตวิญญาณไม่ว่าคุณกำลังพบเจอประสบการณ์อะไรอยู่ก็ตาม การที่เราแค่กลับมารู้จักตัวเองแล้วรักอย่างไม่เป็นทุกข์อ่ะคือรักแบบเป็นอิสระรักอย่างไร้เงื่อนไขรักแบบไม่ครอบครองเนี่ย มันคือที่สุดแล้วของการเกิดเนาะเพราะว่า ถ้าเรายังเกิดมา แล้วยังพยายามกอดทุกสิ่งเอาไปทุกอย่างเนี่ย วันนั้นคุณจะหนักมากๆนะคะถึงคุณจะมีมากเท่าไหร่ ที่โลกมนุษย์เรียกว่ามีมาก แต่คุณจะ ในด้านจิตวิญญาณเหมือนคุณขาดทุกอย่าง มันไม่คุ้มกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามีภายนอกด้วยและให้เราเติมเต็มอริยทรัพย์ภายในหรือว่าจิตวิญญาณภายในด้วยอย่างเงี้ยมันจึงเป็นสิ่งที่คุ้มชาติเกิดนะคะสำหรับกวางเนาะกวางมองว่ามันคุ้มค่าที่เกิดมาแล้วเราได้เรียนรู้จักและสมดุลภายนอกและภายใน ทรัพย์ภายนอกมั่งคั่งได้อริยทรัพย์ภายในก็ควรมั่งคั่งเช่นกันนะแล้วเราเดินคู่กันไปแบบนี้ ความรักนี้ที่ไร้เงื่อนไขการเติมเต็มจิตวิญญาณแบบนี้เนี่ย จึงเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ได้จริงจึงเกื้อกูลตัวเองได้จริงแล้วเราจะไม่เป็นทุกข์ฟรีๆเราจะไม่ให้สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ย มาบีบคั้นทำให้เราทุกข์ได้แบบฟรีเลยนะคะเราจะได้กำไรจากทุกสิ่ง มันจะเป็นการลงทุนในหุ้นที่ชื่อว่าตัวเองจริงๆ แล้วหุ้นเนี้ยมีแต่ขาขึ้นนะคะไม่มีขาตกโอเคไหม นะนั่นคือสิ่งที่กวางคือความมุ่งหวังสูงสุดที่กวางทำค่ายนี้ขึ้นมากวางทำแคมป์นี้ขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะคะเพราะว่ากวางเห็นแล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักแบบผิดๆมันจะพ่วงมาด้วยความทุกข์ แต่ถ้าเรารักตัวเองแบบถูกต้องด้วยความเห็นที่ถูกต้อง มันจะพ่วงมาด้วยอิสระและการปลดปล่อยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคืนสู่ ธรรมชาติในแบบที่ มันมั่นคงในใจค่ะ มันจะไม่มีการสายเอ็นไปไหนเลยนะถ้าสนใจก็อย่าลืมนะทุกคน CF 999 แล้วเจอกันในรุ่นถัดๆไปนะคะ ใครอยากจองรุ่นไหนก็จองเลยเอาแบบฟรีสไตล์นะคะทุกคน โอเค จะทักได้ที่ไลน์@KwangInspire นะคะ อยากไปเลยค่ะ มาเลยจ้า พี่ฝน พี่ปุ๋ม แล้วก็หลายคนนะคะ มาเลยนะ มาให้ของขวัญตัวเองนะคะ โอเค เราไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่อาหารอร่อยมากจริงๆนะคะ กวางคิดไปแล้วกวางจะกินอะไร <laughs> ดูจากหุ่นจริง <laughs> Bye love you.